สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้อง priority นะครับ ต้องมีการลำดับ เรื่องความสำคัญของการทำงาน สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญในช่วงต้นของการทำธุรกิจก็คือเรื่องของการเรียนรู้ เพราะว่าการที่เราไม่รู้เนี่ยมันจะทำให้เราทำงานไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ก็ถ้าเราลำดับเรื่องงานแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราทำงานที่ส่งผลต่อความเจริญเติบโตของธุรกิจเป็นหลัก ไม่ใช่เป็นงานที่เป็นกิจธุระที่ เราทำแล้วมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับธุรกิจมากมาย นะครับ แล้วก็วิธีการเพิ่มประสิทธิภาพ อีกข้อหนึ่งก็คือการที่เราต้องมีการ QC ตัวเองนะครับ วิธีการ QC ก็ง่ายๆครับ ก็ดูที่ผลนะครับว่า เราเก่งขึ้นไหมนะครับ เพราะในช่วงต้นบางทีเราจะดูผลที่ยอดบางทีมันก็ยังไม่ได้ออกอย่างชัดเจน แต่เราดูก่อนว่าเราเก่งขึ้นไหมนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเริ่มดูว่า แล้วเรามีคนในองค์กรเพิ่มขึ้นไหม หลังจากนั้นก็ค่อยพัฒนาไปสู่ว่าเรามียอดเพิ่มขึ้นไหม อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราต้อง ปรึกษากับ upline นะครับ พูดคุยกับ upline ผมว่ามันเป็น เรื่องที่สำคัญนะครับ การที่มีคนที่ประสบความสำเร็จ ในงานที่เราอยากประสบความสำเร็จคอยชี้แนะเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายครับผม คือผมว่าปัจจุบันเนี่ยความสุขมันหาง่าย นะครับ แค่บางทีเรา นั่งเล่นมือถือเรา ก็สนุกมีความสุขแล้ว มันทำให้คนแต่ละคนเนี่ยไปไม่ถึงในจุดที่ดีที่สุดที่เขาควรจะไปถึง ผมว่าเราต้องมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนนะครับว่าเราต้องการมี วิถีชีวิตยังไงกันแน่ มันถึงทำให้เราสามารถโฟกัส ในสิ่งที่เราต้องการได้จริงๆ ไม่งั้นเราก็จะมีความสุขลายทางไปเรื่อยๆ จนลืมว่าจริงๆ แล้วชีวิตเราต้องการอะไร แล้วพอเรารู้ตัวอีกทีเราก็อาจจะอายุ มากไปแล้ว เราโตมาในยุคที่ ต้องบอกยุคนี้มันเป็นยุคที่มีแต่คนพูดถึงการ รวยทางลัดรวยข้ามคืน คือผมว่าลัดที่สุดเนี่ยก็คือการเรียนรู้จากคนสำเร็จเนี่ยแหละครับลัดที่สุดละ ไอ้ประเภทรวยโดยไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยไม่มีจริงบนโลกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราอยู่ในยุคตรงนี้ความอดทนต่ำ ต้องการความสำเร็จที่มันได้เลยอย่างรวดเร็ว แล้วก็อยู่ในยุคที่ความสุขมันหาง่ายง่ายๆในระหว่างทาง มันเลยทำให้คนเนี่ยไปไม่ถึงในจุดที่จริงๆแล้วเขาสามารถไปถึง เพราะศักยภาพเขามันถึง เราจึงต้องกลับมาเรื่องของการโฟกัสไงครับ กลับมาโฟกัสในเป้าหมายชีวิตแล้วว่าเรามีเป้าหมายชีวิตยังไง เพราะจริงๆแล้วการประสบความสำเร็จในชีวิตมันไม่ได้ใช้เวลานานครับ แต่ที่มันนานเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ทุ่มเทกำลังที่จะให้มันไปถึงจุดนั้นจริงๆครับ ตัวผมเนี่ยผมให้ความสำคัญกับครอบครัวกับการประสบความสำเร็จในชีวิตเป็น2เรื่องหลักเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาส่วนใหญ่ก็จะ ไปที่2เรื่องนี้ คือผมไม่เชื่อว่าการประสบความสำเร็จโดยที่ทิ้งทุกอย่าง รวยอย่างเดียวคือคำตอบของชีวิตเพราะชีวิตมันมี multi dimension ความสุขมันไม่ใช่มีแค่เงิน แต่การที่เรามีสมดุลในชีวิตที่เรา ต้องการต่างหากที่ทำให้เราสามารถ ทำงาน 24 ชั่วโมงได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถทำมันได้ในทุกๆวันทุกวันก็ทำงานพื้นฐานแล้วก็อยู่กับครอบครัว นะครับแล้วก็ช่วงที่เราอยู่คนเดียวเราก็พัฒนาตัวเองโดยการฟังซีดีอ่านหนังสือ แค่นี้ครับมันก็ทำให้เราใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพแล้วคือคนเนี่ยส่วนใหญ่ที่ไปไม่ไกลเนี่ย เพราะเก่งเนื่องจากเขาเก่งใช่ไหมครับเขาก็เลยไม่เลือกอะไรสักทีพอเขาไม่เลือกเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับไม่โฟกัสมันทำให้ความเก่งของเขาเนี่ยมันไม่ได้ใช้ประโยชน์สูงสุดแต่จริงๆแล้วการใช้เวลา 24 ชั่วโมงให้มีคุณค่าคือการเลือกก่อนว่าคุณจะโฟกัสหรือทุ่มเทกับอะไรแล้ว 24 ชั่วโมงคุณจะเป็น 24 ชั่วโมงที่มีคุณค่ามากๆดังนั้นนะครับแค่คุณเลือก ให้ถูกเรื่องโฟกัสให้ถูกงาน ผมเชื่อว่า 24 ชั่วโมงทุกคนเนี่ย มันมากพอทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วได้
วิธีการเขาอัปเดตความรู้เพิ่มเติม 1. เข้าสู่เว็บไซต์ 2. กรอกรหัสนักธุรกิจแอมเวย์ 3. เลือกโปรไฟล์ จากนั้นเลือกคลิกที่รูปเพื่อเรียนรู้ หรือสามารถเข้าผ่านเว็บไซต์ Amway 1. เข้าสู่เว็บไซต์ Amway 2. กรอกรหัสนักธุรกิจ Amway 3. คลิกเลือกเมนูศูนย์การเรียนรู้ 4. เลือกเมนูสตูดิโอ ABO จากนั้นเลือกคลิกที่รูปเพื่อเรียนรู้ในหัวข้อต่างๆ ได้ตามที่ท่านต้องการ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา